ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับผม วันนี้ครับก็กลับมาอีกแล้วกับการเปิดการ์ดที่ดองไว้นะครับผม นะครับการ์ดที่เราจะมาทำการเปิดกันวันนี้ก็คือการ์ดบอลโลก W 2014 นะครับผม ถึงแม้ว่ามันจะเป็นของเก่าไอ้ที่เนื้อขำจังเลย มึงขำอะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้ชิบหาย ขำจังเลยไอ้เหี้ย นี่ครับผม การ์ดที่เราจะมาทำการเปิดกันก็คือการ์ดนี้ครับ บอลโลก W ที่ผมนั้นดองไว้นานแล้วนะครับผม ดองมาประมาณ30 ปีได้แล้ว30 ปีที่อะไรเวอร์ไปสัตว์ มาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมเรามา ดูที่ใบแรกเลยดีกว่าวันนั้นว่าเรา จะได้ใครนะครับผม นี่ครับ นี่เป็น เสียเวลาครับผมไม่ต้องมากดทีละใบกดรัวเลยเฮีย เฮียเนี่ย สัตว์
พ่อมึงตายเหรอครับ
โอ้ โอ้โหเฮีย โอ้ fuck you โอ้ยสัตว์
พ่อมึงตายเหรอครับ
โคเซ่ครับผมโคเซ่ผิดปีเฮีย
พ่อมึงตายเหรอครับ
อ้าว หมดแล้วเหรอ อ้าว กูนึกว่าหมดกูนึกว่ายังไม่หมด ก็ไม่ได้เฮีย top 500กูจะบอกว่า top 500นี่แม่งก็ไม่ต่างเฮียแล้วกับ World กับอะไรวะ top 500นี่แม่งก็ไม่ต่างอะไรการ์ดออไปกินไอ้เฮีย แม่งก็เฮียพอกันนะ
พ่อมึงตายเหรอครับ
มาสัตว์ เริ่ม อาจารย์ยังมาเฮีย เบนเดอร์ฮอนด้ามาฮอนด้าเฮียแต่ฮอนด้า เตอร์สเตเกน เจ้าเชลวี่ แมนดาด้า วอเตอร์ฟาเดปายเมฟิเดปายมาเฮีย โอ้ยตัวอะไรเนี่ย
พ่อมึงตายเหรอครับ
ฮิวานราศีพิจิกมา เจมส์สเกตคนเจมส์ไอ้เฮีย ไม่ได้เฮียเหมือนเดิมครับผมได้ฮิวานราศีพิจิกมา โอเค เมื่อกี้แค่เรียกน้ำจิ้มไม่เฉยครับผมเรานี่ครับผมของจริงนี่ ต่อจากนี้ครับผม เดี๋ยวดูว่าของจริงหรือเปล่า
พ่อมึงตายเหรอครับ
นี่ครับ top 300ดูดีกว่าว่าจะได้ใคร แลนดันล่า เย้ กูขอแสงหน่อยเถอะชิบหาย
พ่อมึงตายเหรอครับ
มา ราฟาเอลฟันเดอร์ฟาร์ด มาตัวต่อไป จะไม่รู้เลยตัวอะไร ขาไม่แย่เลยสัตว์ top 200ครับผม มา ต่อดีกว่า อีกัวอิม โซเคติด โอ้ปาเต้ ชาบีนันเดสครับผม มาแล้วครับผมชาบีนันเดส จูเลโอเซซ่า อะไรวะชื่อเฮียลืมแล้วอ๋อเอลเชลวี่ครับผม ก็กากเหมือนเดิมไอ้เฮีย มาริโอโกเมส ลาวิซี่ต้องย้ายไปจีนแล้ว อ้าวไอ้เฮียค้างโอ้โหดีเซโก้ เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย ท่านมาได้ไงเนี่ย โอ้ ท่านมหาเทพ ปกติผมไม่เคยเปิดไอ้ท่านสักที เสียเวลาเฮียท่านส้นตีนเลยกากชิบหาย ต่อเลย ดิโก้โกดิน บาโลเตลลี่โอ้โหมหาเทพอีกตัวมาครับผม บอกว่าเป็นมหาเทพที่แฟนลิเวอร์พูลนั้น ไม่มีทางลืมเลือนเขาอย่างแน่นอน ไปต่อเลย โอ้ยตัวเฮียเนี่ย อ้าวได้โอซิวมาไอสัตว์ การเสิร์ฟเต็มอีกโอเคเดี๋ยวผมไปเคลียร์การ์ดก่อนแล้วกัน โอเคมาเมื่อกี้ก็ไปเคลียร์การ์ดมาเรียบร้อยครับเรามาต่อดีกว่าครับ top 200นี่กูจะไม่ได้แสงจริงใช่ไหมเนี่ยแม่งเอ้ย นะครับใบแรกเปิด โอ้โหลามิเลส โอเคโอเคก็พอหยวนได้ หยวนอะไรแหละไอ้สัตว์ top 100มาเลยดีกว่าครับผม top 100มาดูกันว่าจะได้ใครใบแรก คุณดูกัน เลโอเมสซี่ กูขอโรนัลโดเมสซี่อะไรอย่างงี้ไม่ได้ไว้เฮีย
พ่อมึงตายเหรอครับ
เนี่ยมันย่ามาติด แม่ง <laughs>
พ่อมึงตายเหรอครับ
อิสโก้เฮีย มา ความหวังกูอยู่ที่ใบเฮียเนี่ยใบสุดท้ายแล้ว top 30ครับผม ต้องมาดูกันว่าไอ้ top 30เนี่ยมันจะช่วยอะไรผมได้บ้าง ยาฮูมาครับใบแรก ใบสุดท้ายใบแรกเฮียอะไรสัตว์ เปิด ยิ้มรัวๆเลย ฟอง ลิบเบอรี่นะครับผม ดูหน้าแม่ง สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็อยากจะบอก GM ว่า
พ่อมึงตายเหรอครับ
ก็ตามนั้นแหละครับ สำหรับใครที่ชอบใจถูกใจงั้นก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม รับรองว่ามีคลิปเหี้ยๆจังไรแบบนี้มาอีกแน่นอน สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ทาง เพจของผมเลยนะครับผมทางด้านข้าง ดูได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยหน้าของฟองลิเบอรี่ยิ้มนะครับผม ก็ลาไปด้วยเสียงเด็กเป็ดนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ